ชาวบ้านซะหน่อยค่ะ เห็นว่าเดือดร้อนหนักมากนะคะ แถวแถวพัฒนาการรามคำแหง ยี่สิบสี่ เสียงพัดลมระบายอากาศของอุโมงค์ลอดถนนน่ะ
อืม
โอ้มันดังซะจนชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกนอนไม่ได้เลยนะ ดังรบกวนทั้งวันทั้งคืนค่ะ แล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน อยากจะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขหน่อยนะคะ แจ้งพิกัดไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่หลายคนบอกว่าดังขนาดไหนเหรอ ขนาดนี้ดูคลิปเลยค่ะ
ตอนเนี้ย เสียงดังหนวกหูมากเลยค่ะเปิดทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงตอนจะเที่ยงคืนแล้ว พัดลมมันไม่มีใครปิดเลยค่ะพี่หนวกหูและปวดหัวมาก ไม่ไหวแล้วนะคะอย่างนี้ใครจะหลับจะนอนได้คะต้องมาต้องมานั่งทนฟังเสียงพัดลมดังอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย แถวนี้มีแต่ คนแก่นะพี่ดูเห็นคะรถก็ไม่ค่อยมี แล้วเปิดเพื่ออะไรคะอยากจะรู้ พี่ลองฟังดูสิคะ ถ้ามาเสียก็ให้ซ่อมไปเลยแล้วก็จะเปิดอีกพัดลมอีกเลยหนวกหูมากๆ
โอ้ยอึดอัดอึดอัดไงอัดอั้นตันใจไง
ไม่ไหวละ ใช่ ต้องแบบระบายด้วยคลิปนี้ซะหน่อยอัดอั้นตันใจเหลือเกินบ้านเธออยู่ริมถนนอยู่ใกล้กันกับอุโมงค์ทางลอดถนนพัฒนาการรามคำแหง ยี่สิบสี่ นี่แหละแล้วเธอบอกเจออย่างนี้ทุกวันประสาทจะเสียนะคะ ได้ยินเสียงพัดลมระบายอากาศที่ดังอยู่ในอุโมงค์ดังรบกวนทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขปรับปรุงด่วนเพราะชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนกันทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเธอนะเธอบอกว่าเธอกับแม่แย่หน่อยเพราะว่าเป็นโรคความดันโรคหัวใจโรคไมเกรนต้องทนนอนฟังเสียงแบบนี้ตลอดปวดหัวมากๆทนไม่ไหวแล้วและชาวบ้านแถวนี้ก็มีแต่ผู้สูงอายุมีคนทำงานไม่ได้นอนทั้งคืนเลยพัดลมในอุโมงค์อะไรเงี้ยดังอะไรจะขนาดนี้นะคะต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแบบนี้ค่ะคลิปนี้มีคนแสดงความคิดเห็นไปจำนวนมากส่วนใหญ่คนที่ใช้เส้นทางตรงนี้บอกตรงกันหมดเลยบอกว่าอย่างนี้เฮ้ยดังจริงขับผ่านทุกครั้งอะเสียงดังมากๆนะคะแค่ขับรถผ่านแป๊บเดียวยังรู้สึกได้เลยยังรำคาญสงสารชาวบ้านแถวนั้นเหลือเกินที่ต้องทนฟังตลอดเวลาหลายคนแท็กจะแท็กหาใครรู้ไหม
อืม หาใคร
แท็กหา Facebook คุณชัชชาติสิทธิพันธ์สิคะรออะไรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้ยินบ้างไหมได้ยินหรือยังเอ่ยเร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นด้วยค่ะ
อ่า อืม
ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด